Nissan Serena epower เป็นรถที่น่าใช้หรือไม่ คือถ้าเราเปรียบเทียบ Serena ในตลาดบ้านของเราอะครับ มันจะมีอยู่ สอง แบบ คือเป็นแบบ Hybrid แล้วก็เป็นแบบ ePower จุดเด่นของ ePower เลย มันจะมีอยู่ สอง อย่าง แน่นอนว่าอย่างแรกเลยคือการที่เป็น ePower ePower มันเด่นอย่างไร มีหลายประการอยู่เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือในเรื่องของอัตราสิ้นเปลือง หรือว่าการประหยัดน้ำมัน ทาง Nissan นะครับได้เคลมไว้สำหรับ Serena ePower เนี่ยตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้คือจะเป็นตัวเลขรวมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งแน่นอนเลยคือในเรื่องของการขับขี่ การที่คุณขับ Nissan Serena ePower หรือการที่เป็น ePower ครับ คือคุณจะได้ feeling การขับขี่แบบรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าเราไม่ต้องชาร์จครับ เราเติมน้ำมันเหมือนเดิม คือถ้าเราพูดถึงหลักการหรือว่าการใช้งานนะครับ คือมันจะคล้ายๆกับ Nissan Kicks อันนี้คือพูดถึงในแง่ของการใช้งานนะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพ feeling มันแตกต่างกัน การที่เราเติมน้ำมันนะครับ คือน้ำมันอ่ะมันจะเข้าไปสู่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสี่ ลิตร เครื่องยนต์ใหม่ของ Nissan Serena ePower เลย แต่ว่าตัวเครื่องยนต์เนี้ยไม่ได้เป็นการใช้ขับเคลื่อนใดๆทั้งสิ้น ตัวเครื่องยนต์มันจะเป็นการใช้เพื่อปั่นพลังงานเข้าสู่มอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ คือง่ายๆครับ เราแค่เปลี่ยนจากการเสียบชาร์จนะครับ เป็นการเติมน้ำมันนั่นเอง แค่นั้นเลยนะครับ อันนี้คือจุดเด่นและแน่นอนว่าในเรื่องของการเร่งเราไม่ต้องรอรอบ การขับขี่มันจะแรงขึ้น มันจะเนียนขึ้น แล้วมันจะ smooth ขึ้น อันนี้คือเมื่อคุณเทียบกับตัว Hybrid หรือว่าตัว Mild Hybrid นั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ Serena ตัวนี้จะเป็นรหัส ซี สองแปด คือจะเป็นตัวใหม่เลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Hybrid ที่เป็น ซี สองเจ็ด นะครับ แน่นอนว่าอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันเลยก็คือในเรื่องของความพรีเมียมนั่นเอง ความหรูหราและทรงที่ออกแบบที่แตกต่างและดูดีกว่า และแน่นอนคือในเรื่องของออปชันระบบการใช้งานต่างๆ คือมันจะเป็นแบบ full package และมันจะครบเลยนั่นเอง แต่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้ว อันนี้คือถ้าเราดูในเรื่องของการใช้งานออปชันต่างๆ จีปาถะ คือแน่นอนว่า ePower ดีกว่าตัว Hybrid แน่นอนชัดเจนเลยคุณเปรียบเทียบจุดต่อจุด แน่นอนว่าดีกว่า แต่มันมีปัจจัยอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของราคานั่นเองครับ คือสำหรับ Hybrid ก่อนละกันเนาะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ตอนนี้ณตอนนี้เลยที่ผมถ่ายอยู่ครับ ตัว ePower เนี่ยยังไม่ได้เปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ท่านใดที่ชมคลิปแล้วแน่นอนว่าคันนี้เปิดตัวแล้วราคาก็ทราบกันแล้ว เดี๋ยวผมจะแปะราคาไว้ที่คอมเมนต์กันอีกทีนะครับ ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมอะสำหรับตัว ePower คันนี้คือคันนี้มันเป็นตัวนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะ คือถ้าเราดูปัจจัยต่างๆ การออกแบบทรงอะไรทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ผมคิดว่าราคามันน่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกหรือว่า หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทอะไรแบบนี้แตกต่างกันอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทอย่างมากอะผมว่ามันกำลังดี แต่นี่คือมุมมองส่วนตัวของผมนะครับเครื่องยนต์ที่ใช้สำหรับ Nissan Serena ePower ตัวนี้ที่ใช้ในการปั่นไฟจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นขนาด หนึ่ง จุดสี่ ลิตร สาม สูบ รหัส เอช อาร์ หนึ่งสี่ ดี ดี อี การที่มี E ลงท้ายในรหัสอันเนี้ยคือจะโฟกัสในเรื่องของ e-power อย่างเดียวเท่านั้น และนี่คือเป็นเครื่องใหม่เลยนะครับ จะไม่เคยใช้กับตัวไหนมาก่อน และขอย้ำว่าใช้เพื่อการปั่นไฟเข้าสู่มอเตอร์อย่างเดียวเท่านั้น โดยจะมีพละกำลังจากตัวมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร ส่วนแบตเตอรี่จะเป็นแบบลิเธียมไอออนความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์อาวและคันนี้สามารถเติมน้ำมันสูงสุดได้ก็คือ อี สิบ แปลว่าเราสามารถเติม เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้แน่นอน แต่ว่า อี ยี่สิบ ไม่สามารถเติมได้แต่นอกจากนั้นแล้วอะครับในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพละกำลังเครื่องหรือว่ามอเตอร์ก็ตามอะครับที่ผมบอกไว้ช่วงล่างนะครับก็เซ็ตใหม่หมดเลยนะครับจะเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มใหม่เลยก็ว่าได้ในแง่ของการขับขี่นะอีกจุดหนึ่งเลยถ้าเราเปรียบเทียบในแง่ของการที่เป็น e-power คือในเรื่องของคนขับหรือว่าแถวด้านหน้านั่นเองครับอันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างเมื่อคุณเทียบกับตัว Hybrid ถ้าคุณพูดถึงแถวที่สองอ่ะในเรื่องของความสะดวกสบายสำหรับผมอ่ะตัว e-power มันจะสะดวกสบายมากขึ้นเมื่อเทียบกับตัว Hybrid เพราะว่าในเรื่องของวัสดุต่างๆ หรือว่าคุณภาพต่างๆ นั่นเอง แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบ mood and tone หรือว่าการใช้งานที่เป็นแบบจุกจิกต่างๆ แล้วอะทั้งหลายอะคือมันจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับ Nissan Serena epower จะมีให้เลือกหลากหลายสีอยู่เหมือนกันนะ ทั้งหมดจะมีอยู่ หก สีครับ มันจะมี สอง สีที่เป็นแบบ two tone นะครับ ก็คือสีน้ำเงินหลังคาดำที่อยู่ด้านล่างของผม แล้วก็จะมีสีขาวหลังคาดำ อันนั้นต้องเพิ่มราคาแน่นอนนะครับ และอีกสี่สีที่เหลือนะครับ ก็คือจะเป็นสีขาว สีเงิน สีเทา แล้วก็สีดำ อันนี้คือจะเป็นแบบ monotone หรือว่าโทนเดียวแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวเรามารีวิวตัว Serena epower กันว่า Mood and Tone และทรงของเขาจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าเราดูจากในวิดีโอหรือว่าดูจากภาพนิ่งก็ตามนะครับ คือเราจะเห็นว่า Serena epower อ่ะคือมันจะดูเป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควร แต่พอมาเห็นคันจริงอ่ะหรือว่าถ้าท่านใดที่เห็นตัว Hybrid แล้วอ่ะคือ Mood and Tone หรือว่าทรงของตัวรถอ่ะมันจะคล้ายๆกันสำหรับผมอ่ะมันจะไม่ได้ดูใหญ่ถึงขนาดนั้นเลยนะ มันจะเป็นรถที่ดูยาวซะมากกว่า คือที่ผมได้รีวิวตัว Hybrid อะผมก็จะพูดว่ามันจะคล้ายๆทรงอะเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ คือมันจะไปแบบลากยาวซะมากกว่าออกข้างนะครับ ถ้าคุณดูเนี่ยด้านข้างเนี่ยเห็นว่ามันไม่ได้ดูแบบกว้างอะไรถึงขนาดนั้นเลยนะ แต่ว่ามันจะมีความยาวนะครับ อันนี้คือจะเป็นทรงหรือว่าการออกแบบเท่านั้น แต่พอถ้าเราไปดูข้างในแล้วอะบอกเลยว่าในเรื่องของพื้นที่หรือว่า space อันนี้ถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการออกแบบนะครับ ตัวรหัสใหม่ที่ผมบอกไว้คือ ซี ยี่สิบแปด นะครับ หรือว่า ซี ยี่สิบแปด นะครับ อันนี้คือจะเป็นการออกแบบทรงใหม่ของตัว Serena เลยนะครับ มันก็จะแตกต่างกับตัว Hybrid เพราะว่าตัวนั้นอ่ะมันจะเป็น ซี ยี่สิบเจ็ด หรือว่า ซี ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งหรือว่าจุดที่แตกต่างแล้วกันถ้าเปรียบเทียบก็คือด้านหน้านะครับกระจกตรงนี้แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นแบบ acoustic glass ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการเก็บเสียงได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนอกจากนั้นคันนี้จะมี kick sensor ด้วยแต่จะเป็น kick sensor สำหรับประตูด้านข้างครับ จะอยู่ตรงเสา B นะครับเนี่ยครับเราล็อกรถพกกุญแจเราสามารถใช้ขาเปิดได้เลยเซ็นเซอร์ขอย้ำว่าอยู่ตรงเสา B ตรงนี้นะครับแล้วลองดูถ้าเราจะปิดเป็นไง ก็ได้เหมือนกันเห็นปะอย่างนี้เลยนะครับก็อำนวยความสะดวกได้ดีพอควรเลยเรียกว่าแหวกแนวนิดนึงปกติ Kick Sensor จะใช้สำหรับท้ายรถเนาะแต่ว่าอันนี้ใช้สำหรับด้านข้างนั่นเองนะฮะแต่นอกจาก Kick Sensor แล้วแน่นอนว่าเราก็แค่ดึงจากตรงนี้ได้ครับก็เปิดเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันนะด้านท้ายของตัว ePower ตัวนี้คือการใช้งานจะเหมือนกันกับตัว Hybrid เลยสำหรับท่านใดที่คุ้นเคยแล้วนะครับก็เราสามารถเปิดได้สองแบบนะครับนี่คืออันหนึ่งนะครับ อันนี้คือเป็นจุดไฮไลท์สำหรับผมเลยเพราะว่าการที่เราเปิดประตูหลังอันนี้นะครับคือมันจะทำให้เราอะสามารถหยิบของได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเมื่อคุณเทียบกับการที่จะต้องเปิดท้ายทั้งบานเลยเพราะว่ามันจะใช้สเปซน้อยลงลองสังเกตนะครับคุณผู้ชมเนี่ย ระดับเนี่ยมันจะไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับมันจะเลยหลังคาตัวรถออกมานิดนึงนะครับเลยสูงขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเลยแต่ว่าถ้าเราปิดอันนี้นะครับ และเราเปิด full ไปเลยอันเนี้ยครับสังเกตนะบานมันจะค่อนข้างใหญ่และยาวอยู่เหมือนกันเนี่ยครับเราเปิดบานนี้มา เห็นปะเราสังเกตปะความสูงอะเหมือนกันแต่ว่าความยาวอะมันแตกต่างกันชัดเจนเลยนะสมมุติถ้าเราเอาหลังเข้าเวลาเราจอดรถเนาะแล้วแบบเราจะต้องเปิดท้ายแบบเนี้ยแน่นอนว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยสามารถเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างใช้สเปซเยอะอยู่พอสมควรก็การที่เราใช้ประตูหรือว่าบานข้างในหรือว่าบานเล็กอะครับมันจะอำนวยความสะดวกได้เยอะพอสมควรเลยแล้วก็ข้อสังเกตคือท้ายนี้จะไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับเราใช้มือหรือว่าเป็นแมนนวลอย่างเดียวเท่านั้นนะครับการปิดหรือว่าการพับเบาะแถวที่สามนะครับ มาลองดูกัน จริงๆอะเวลาเราดึงอันนี้ขึ้นมานะฮะเนี่ยครับ เนี่ยระวังนะครับมันจะติดที่พิงศีรษะตรงกลางอันนี้นะครับถ้าเราเลื่อนเบาะแถวที่สองมาข้างหลังพอควรนะอันนี้จะไม่สามารถพับขึ้นได้เราจะต้องอ่ะพับลงมาก่อนเนาะแล้วก็เอา ที่พิงศีรษะเนี้ยออกมาก่อนนะครับเนี่ยเอาออกมาก่อนเลยนะฮะแล้วค่อยดึงออกมา เปิดนะครับ นี่เลย และแน่นอนสูตรเดียวกันเราเอาตัวล็อกนี้นะครับมา ล็อกกับอันนี้นั่นเองนะครับ สูตรเดียวกันเลย อันนี้คือจะเหมือนเป็นที่วางของครับเผื่อเราอยากจะนั่งพิมพ์คอมทานข้าวก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ก็ ปิดลงได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันอ่ะอันนี้ผมไว้นี่ก่อนเนาะ อันนี้ก็เพื่อความ safe ก็คือเราอันนี้ลง ดึงปึ๊บอันนี้อาจจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่ามันจะไม่ได้มีที่พิงศีรษะอันนี้ไว้นะครับ เราก็ดึงขึ้นเลยป้าบแน่ นะครับ สูตรเดียวกันที่เก็บนะครับ มันจะอยู่ช่องตรงนี้เหมือนกับตัวไฮบริดเลยถ้าเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ เราต้องปรับสายเชือกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันมาล็อกอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็สูตรเดียวกัน โอเค ก็ ประมาณนี้ ถ้าเราดูการใช้งานเลยดูแบบทางตรงตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมันสามารถเดินยาวไปได้เลย แต่จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่ง เมื่อคุณเทียบกับตัวไฮบริดคือตรงแถวด้านหน้าสุดเลยอ่ะมันจะมีแท่นสำหรับวางของ แปลว่าเราไม่สามารถเดินตรงยาวไปสุดได้นะครับ มันจะเดินได้ไปถึงแค่แถวที่สองก็พอนะครับ ได้แค่ตรงนี้เท่านั้นเนี่ยครับ เราก็เดินมาถึงนี่เลยนะฮะ แต่เราไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ เพราะว่ามันจะมีแท่นอยู่ที่ผมบอกไว้นั่นเอง อันนี้เป็นจุดที่แตกต่างคือวัสดุของเบาะ อันนี้จะดูมีคุณภาพดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับตัวไฮบริดนะ ผมว่าถือว่าดีใช้ได้เลยนะ สมกับการเป็น e-power ดีนะฮะ ก็อันนี้นะครับมันก็สามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบการใช้งานเหมือนกัน ไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้าเนี่ยคือน่าเสียดายเลยอ่ะนะครับ เราก็สามารถเลื่อนได้แบบนี้นะฮะ หรือเราก็สามารถเอนได้เหมือนกัน อันนี้มีที่วางแขนให้ มีให้ทั้งสองฝั่งเลยสำหรับผมอ่ะถ้าพูดถึงความสะดวกสบายอ่ะพื้นที่เหมือนกันใกล้ๆกันเลยกับตัวไฮบริดแต่ผมชอบอันนี้มากกว่า เพราะว่าขอย้ำวัสดุของเบาะเนี่ยผมว่ามันให้ความ comfort มากกว่าเยอะพอควรเลย ผมรู้สึกว่ามันโอเคใช้ได้เลย แล้วก็ที่วางของตรงนี้นะครับ มันมีให้เหมือนกัน แต่แค่การใช้งานมันแตกต่างกัน คือถ้าเป็นของ ePower คันนี้ครับนะเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ให้ดูเลย มันจะมาแบบนี้ แล้วเราก็แค่ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราเปิดอันนี้มา แล้วเราค่อยวางอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็วางได้ปกติ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ และข้างล่างตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมนะฮะ ก็นี่เลย นะครับ ผมก็วางกระดาษเอกสารได้ อันนี้คือมันดู มีคุณภาพนะครับ ดูดีกว่าเมื่อเทียบกับไฮบริดนั่นเองนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยคือในแง่ของวัสดุนะครับ ผมก็ประทับใจอยู่เหมือนกัน และด้านข้างตรงนี้ก็คือมีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน ด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดที่สำคัญเลยนะครับ ในตัวนี้นะ คืออย่างที่ผมบอกไว้เลยว่าสำหรับตัว ePower คันนี้ มันจะมีแท่นอยู่ตรงกลาง มันเลยแบบอาจจะรู้สึกติดๆขัดๆนิดนึงสำหรับผมนะ คือเวลาเราแบบจะเดินหรือเราจะอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะไม่ได้สะดวกถึงขนาดนั้นนะครับ แบบสมมุติถ้าเราอาจจะวางของ หรือว่าเรามีลูกหรือว่าอะไรก็ตามที่แบบมันสามารถเดินได้เหมือนเป็น walkway อะครับ อันนี้มันอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นแถวหน้าเนาะ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าการที่ มันว่างเปล่าเลยอะมันอาจจะแบบวางของไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ การมีแท่นเนี่ยก็ช่วยในการวางของได้ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้คืออยู่ที่มุมมองแล้วก็การใช้งานแต่ละท่านนะครับ จุดเด่นของคันนี้เลยคือความไฮเทคด้านหน้าเนี่ยสังเกตได้เลยหน้าจอนี่คือล้ำมากสวยมากเจ๋งจริงๆ ส่วนตัวผมชอบมากครับ มันก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันเลย คือถ้าไปเปรียบเทียบนะกับตัว Hybrid อ่ะ มันจะเป็นสไตล์แบบคลาสสิกญี่ปุ่นนะครับ เผื่อท่านใดที่แบบเคยไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทรงรถมันจะเป็นคล้ายๆแบบนั้น อาจจะไม่ได้ดู modern ถึงขนาดนั้น ตัว ePower ตัวเนี้ยมันมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นคลาสสิกญี่ปุ่นอยู่ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะมันมีความ modern และมีความทันสมัยในแง่ของเทคโนโลยีที่ชัดเจนเลย ฟอนต์ text ต่างๆ ตรงเนี้ยใหญ่ผมว่าโอเคมากเลยครับสำหรับคนที่แบบอาจจะสายตาสั้นหรือว่าชอบอะไรที่แบบให้มันใหญ่ๆ มันจะได้เคลียร์มันจะได้ชัดเจนอ่ะ อันเนี้ยผมถือว่าโอเคมากเลยนะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เป็นแบบไร้สายเลยดีมากดีมากเลยนะครับ แล้วก็กล้องจริงๆอ่ะกล้องปกติจะอยู่ตรงหน้าจอนี้ไม่ใช่นะครับ มันจะอยู่ตรงปุ่มควบคุมแอร์ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า Camera เห็นได้ชัดเจนเลยกดปึ้มนะครับ เราก็สามารถดูได้ อันนี้คือเราอยู่ในสตูดิโอมันอาจจะมืดๆหน่อย แต่ถ้าถามผมอ่ะคุณภาพของกล้องมันอาจไม่ได้ปังแบบโอ้โหถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของการใช้งานอ่ะผมถือว่าโอเค นอกจากกล้องตัวนี้แล้วก็จะมีกล้องข้างบนตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือจะเป็นกล้องที่อยู่ท้ายรถเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้เวลาเราถอยรถนั่นเองนะครับ ต่อมา หน้าจอนี้เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมอุณหภูมิต่างๆ ใหญ่มากครับ และมีการกรองแล้วก็ฟิลเตอร์ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้บ้านเรานะครับ ก็มีพวก พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าฝุ่นอะไรค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกรองให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือเราเปิดแอร์มันกรองให้เลยนะครับ เป็นแบบ default เลยนะครับ เกียร์อยู่ตรงนี้ P R N D แล้วก็ B อันนี้คือถ้าเราอยู่เกียร์ D แล้วเราต้องการปรับเป็น B เราก็แค่กดอีกรอบหนึ่งมันก็ไปเป็น B แน่นอนถ้าจะกลับไป D ก็คือกดปุ่มอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ จุดเด่นจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งของ ePower คือในเรื่องของช่องเก็บของต่างๆนะ ตรงเนี้ยเป็นที่วางแก้ว ตรงนี้เป็นช่องวางของด้วย ข้างใต้ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ดึงออกมาไม่ได้นะ เออ น่าเสียดายผมนึกว่าจะดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ ช่องแอร์มีให้สองช่องนะฮะ ตรงนี้มีไหม ไม่มี ตรงนี้ไม่มีเหมือนตัวไฮบริด ตัวไฮบริดมันจะมีช่องเก็บของที่จุกจิกมากกว่า อ่ะ ก็ว่ากันไปลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ถ้าเราต้องการพื้นที่ space จุกจิกต่างๆ ไฮบริดจะเยอะกว่าสำหรับผมนะ แต่ว่าตัว ePower นี้ก็ดูทันสมัยแตกต่างกันชัดเจนเลยละกัน อ่ะ ว่ากันไป ยู เอส บี มี Type C ให้ Type A ให้อย่างละช่องด้านหน้าตรงนี้ และแน่นอนว่าถ้าเราจะต้องการควบคุมนะครับ ประตูด้านข้าง หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ จะอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ อ่ะ รวมๆก็ถือว่าโอเคเลยนะ อันนี้ก็เป็นม่านบังแดดคลาสสิกเหมือนกันเลย มีกระจกให้ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีไฟให้นะ ต้องมีต้องใช้ไฟจากตรงกลางตรงนี้ และพวงมาลัยสำหรับผมถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของคุณภาพต่างๆ แตกต่างกันกับนิสสันที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องไปรอขับกันอีกที อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะครับ แล้วก็การรีวิว Nissan Serena e:Power นะครับ ถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมแล้วอะผมถือว่าเป็นรถที่น่าใช้พอสมควรเลยนะ จุดต่างๆ น่าสนใจการใช้งานออปชันฟีเจอร์ต่างๆ ภาพโดยรวมดูโอเคมากๆเลย ถ้าถามราคาผมอะผมคิดว่าอยู่ประมาณหนึ่งล้านหกถึงหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาท อันเนี้ยถือว่ากำลังดี หรือว่าในขนาดเดียวกันน่ะ ถ้าเอาจริงๆอะถ้าตัว Hybrid มันลด ได้นิดนึงอะและตัวเนี้ยเหลือประมาณแบบ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้าห้า อะไรแบบเนี้ยโอ้โห นี่คือแบบปังเลย อันนี้คือแบบอาจจะขายฝันกันนิดนึงนะครับ ก็ภาพโดยรวมสำหรับผมถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยนะครับ แต่สุดท้ายก็เดี๋ยวรอทดลองขับกันอีกที แต่จาก feeling แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีต่างๆของการเป็น e-power อันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วครับว่าการใช้งานไม่มากก็น้อยจะเป็นอย่างไร ผมถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับ ท่านใดมีคำถามใดๆก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับ ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ